เพื่อนมาตรงนี้เออจับเองโชว์คุณพ่อโชว์คุณพ่อ
อ้าว ทำไมเก่งขนาดนี้คะ เห็นไหมลูกมันมีควันเห็นไหมลูกมันว้าวมากเลยเห็นไหม พ่อต้องบอกว่าเอ๊ะน้องปลื้มเก่งแน่เลยต่อไปทำเองใช่ไหมลูก
ทำได้อะ
เนาะ ว้าว ว้าว
คุณแม่เดี๋ยวถ้าควันหมดคุณแม่ก็ออกจากควันตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาปิดให้
อย่าเพิ่งพูด โป๊นะคะขวดเล็กๆนะคะ
ได้ค่ะ แม่ผ้าปิดไหม
ไม่เป็นไรเราจะเสร็จแล้วมั้ง
อีกนิดนึง
โป๊ค่ะ ไม่เอาเขาคิดว่าของเขา
ไม่ใช่เอา ปิดขาแม่ปิดขาแม่แม่โป๊แม่โป๊อ๋อเหรอแม่โป๊นะ
เขาคิดว่าของเขาเขาไม่ชอบ แม่โป๊ด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเผื่อยายเปิดเข้ามาไงเอาฝั่งนี้ก็ได้
โอเค
ยายเปิดเข้ามา
ให้หมดก่อนนะลูกอย่ายกลูกเอาใส่ไว้ก่อนลูก เอาใส่หมดก่อนนะจะเสร็จแล้วโอ้สุดยอดเลยแม่ช่วยแม่ช่วย ว้าวมากเลยลูก เฮ้ยทำไมมันมีควันเนาะ เนาะแปลกมากเลยอ่ะ ว้าวมีควันด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งให้ควันหมดก่อน หมดยัง หมดยังควันหมดยัง
No.
รอแป๊บหนึ่ง ช่วยแม่ดูด้วยถ้าหมดแล้วเราจะได้ปิด ปลื้มเก่งมากปิดไว้ก่อนนะลูกให้ควันหมดก่อนอย่าเพิ่งเอาออก เดี๋ยวควันหมดแล้วค่อยออกหมดยังควันหมดยัง อ๋อรอแป๊บนึง รอให้ควันหมดก่อนแล้วค่อยออก หมดยังควันหมดยัง
No.
อย่าเอามือเข้าไปสิลูก ไม่ดี ไม่ดี
No.
อย่าเอาออกมานะลูกเอาไว้ก่อนให้ควันหมดก่อนพูดอย่าไปบีบดิ ทำดีๆพูดทำดีๆลูกนั่น เห็นไหม ให้ควันมันหมดก่อน ให้ควันมันหมดแป๊บนึง
No.
ตุ้มช่วยแม่จับสิ ให้มันโดนจมูกด้วย นั่น ให้มันโดนจมูก มันไม่โดนจมูกลูกเอาลงมาหน่อย โอเค ให้มันโดนจมูก ต้องจับให้ดีๆ เก่งนะเก่งไหม เก่งไหม
เกิด
เอาให้มันโดนจมูกลูก หมดยัง
No.
ควันหมดยัง
No.
อย่าไปบีบลูก อย่าไปบีบ แบบนี้หมดหรือยังคะ
หมดแล้วเหรอคะยังมีควันอยู่เลยใช่คุณแม่ดูทันไม่ปล่อยก็ได้ค่ะปล่อย
ไม่รู้อ๋อยังมีอยู่
ค่ะให้น้องปลื้มจับเองก็ได้โอเคอีกนิดนึงอีกนิดนึงเพิ่มอีกนิดนึง
ยังไม่หมดลูกเราต้องเอาควันให้หมดก่อนอ๋อมันยังไม่หมดโอเค
ใกล้ละใกล้ละ
ปลื้มจับไว้สิลูก มันเป็นการเล่นเกมนะเนี่ยลูก
ใช่เดี๋ยวคนอื่นก็พ่นเหมือนกันลูก
ปลื้มจับหน่อยจับหน่อย
Yeah.
ปลื้มจับสิ
คนอื่นก็พ่นเหมือนกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำแบบนี้อีกนะสนุกไหม สนุกไหม
มีคนนึงพ่นยา
สนุกไหม เดี๋ยวมันทำมันไม่โดนอ่ะลูก